ณรงค์พลมอเตอร์ ซ่อมมอไซค์ สวัสดี ครับ วันนี้จะพามา ตั้งคลัตช์ spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าตั้งยังไง นี่ครับน็อต ตั้งคลัตช์ของ spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ จะอยู่ฝั่งเดียวกับคันเกียร์นะครับ ไม่เหมือนเวฟนะครับเวฟจะอยู่ฝั่ง เดียวกับคันสตาร์ท ตระกูลยามาฮ่าครับรถแม่บ้านรถ ครอบครัว จะอยู่ฝั่ง ฝั่งคันเกียร์หมดเลยครับ น็อตตั้งคลัตช์ ของ Yamaha เป็นเบอร์สิบครับตัวนี้ครับน็อตล็อกน็อตล็อกตั้งคลัตช์นะเป็นเบอร์สิบ เราคลายออก แล้วก็ลองหมุนดูครับหมุนแล้วก็ขยับคันเกียร์ด้วย เนี่ยหมุนน็อตตั้งคลัตช์ตัวเนี้ย แล้วก็ขยับคันเกียร์ดู ขยับถ้าอยากไปหมุนหมุนทางขวาเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะยิ่งแน่น เมื่อมันแน่นสุดแล้วอ่ะ เราก็หมุนทวนเข็ม นาฬิกาหนึ่งส่วนสี่รอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาไปจนสุดอ่ะจนคันเกียร์มันแน่นแล้วอ่ะ แล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งส่วนสี่รอบ แล้วก็ล็อกน็อตเบอร์สิบได้เลยครับ ตามตามนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่ง เราคลายน็อตเบอร์สิบแล้วก็ใช้ไขควงปากแฉกครับหมุน อันนี้มันหมุนทวนเข็มนะครับฝั่งนี้ครับมันจะคันเกียร์ยิ่งห่างใช่ไหมครับเนี่ย มันมีช่องว่างเยอะ เราต้องหมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็มให้สุดเลยหมุนตามเข็มให้สุดให้ยันเลยยันเสร็จปุ๊บคันเกียร์มันจะยัน เนี่ยครับพอคันเกียร์มันยันแล้วอ่ะ เราหมุนทวนเข็มหนึ่งส่วนสี่รอบแล้วล็อกเบอร์สิบจบเลย แค่นี้พอครับ นี่ครับเนี่ยครับ เนี่ย หมุนทวนเข็มนะครับมันจะห่างนะครับ เราหมุนตามเข็มมาเรื่อยตามเข็มมาเรื่อยๆตามเข็มมาตามเข็มมาจน จนคันเกียร์มันมันมันชิดอ่ะชิดที่สุดมันขยับไม่ได้จับไม่น้อยที่สุดเลยจับไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ย สุดแล้วเนี่ย เราหมุนตามเข็มจนไอ้สี่แฉกอ่ะสี่แฉกมันสุดแล้ว นะครับสุดแล้ว เราก็หมุนเนี่ย ทวนเข็มมา หนึ่งสี่รอบ แล้วก็เอา สี่แฉกล็อกไว้นะครับล็อกอยู่กับที่แล้วก็เอาเบอร์สิบขัน เจแหวนเบอร์สิบขันน็อตล็อก จบเลยเนี่ยครับแค่นี้ครับ ไขแน่นครับตึงๆครับ เอาน็อตล็อกเอาประแจแหวนเบอร์สิบ ขันน็อตล็อกเบอร์สิบครับน็อต ล็อกตั้งคลัตช์ครับ เนี่ยครับขนาดนี้ครับพอดีครับใช้ได้ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การตั้งคลัตช์ Yamaha spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ และก็ Yamaha รถตระกูล Yamaha แม่บ้านครับรถครอบครัวทุกรุ่นเลยครับ ใช้หลักการตั้งแบบเดียวกันหมดเลยครับแล้วก็ น็อตตั้งคลัตช์ก็จะอยู่ฝั่งคันเกียร์ ของ Yamaha อยู่ฝั่งคันเกียร์ตั้งแต่เบลร้อย วาย ร้อยมาเลยครับ ถ้าตระกูลซูซูกิหรือตระกูลฮอนด้าจะอยู่ฝั่ง ฝั่งคันสตาร์ทนะครับ วันนี้ผมก็ ขอจบการนำเสนอ การตั้งคลัตช์รถ Yamaha รถครอบครัว Yamaha ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ